จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ชวีวันคงโชคสมัย ใน The OORGANICE
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The OORGANICE ตอนที่ หกสิบสี่ อยู่นะคะ วันนี้โจ้หยิบยกหนึ่ง article จากเว็บไซต์ creative talk live dot com มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แอบเชียร์นิดนึงก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของ episode นี้ ช่วงนี้เว็บไซต์ Creative Talk Live นะคะ อัปเดตเนื้อหาเรื่อยๆ แล้วก็อัดแน่นในสาระมากขึ้นไปอีกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเนื้อหาที่คล้ายๆกับที่คุณจะได้เจอใน Creative Talk Conference นั่นก็คือจะเป็นเนื้อหาของ Creative and Design Marketing Innovation Entrepreneur แล้วก็ People Skill ใช่ไหมคะในช่วงนี้เนี่ยจะเริ่มมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะนำเสนอในมุมมองที่หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงฝากให้ลองไปติดตามที่เว็บไซต์ Creative Talk Live กันด้วยนะคะ วันนี้ episode ที่ หกสิบสี่ อยากหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกันค่ะ โจว่าเข้ากับแกนของ The OORGANICE ดีนะคะ นั่นก็คือหัวข้อที่ชื่อว่า สาม วิธีหลีกเลี่ยงภาวะหมดไฟในการทำงานแบบ work from home นะคะ ตอนนี้ก็ยังคง work from home กันหลายๆ ออฟฟิศเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ที่ประสบปัญหาที่จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานอย่างกระทันหันที่ว่านี้นะคะจริงๆแล้วเทคโนโลยีเหล่านี้มันก็มาถึงนานแล้วนะ แล้วก็หลายๆคนบอกเลยว่า โอ้ ฉันทำงานแบบ work from home มานานแล้ว แต่หลายๆคนเชื่อ เชื่อเลยนะคะว่าหลายคนมากที่ work from home ในช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะคะ แต่ว่าพอทำงานกันมาได้สัก สาม สัปดาห์เนี่ย ความคุ้นชินเริ่มมาปัญหาเริ่มมานะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน ขั้นตอนในการทำงานจะต้องปรับตัวกับอุปกรณ์นะคะ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนรูปแบบต่างๆเริ่มเข้าที่เนี่ยแต่กลายเป็นว่าจะต้องเจอสิ่งกวนใจบางอย่าง ซึ่งณตอนแรกอาจจะไม่ได้เตรียมใจมาไว้นะคะ เช่นอาจจะต้องถูกรบกวนจากสภาพแวดล้อมในบ้านนะคะ เช่นเสียงเด็กเสียงสุนัขนะคะ สุดท้ายกลายเป็นว่าปัญหาในที่ทำงานกับปัญหาในบ้านจากแต่ก่อนเนี้ยมันเคยอยู่แยกกัน ตอนนี้มันมาอยู่รวมกัน <laughs> เราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะคะ เพื่อไม่ให้ burn out ซึ่ง burn out จาก work from home เนี่ยคราวนี้ยากกว่าเดิมนะ เพราะคุณแยกไม่ออกแล้วว่าคุณ burn out จากปัญหาในบ้านหรือปัญหาจากการทำงานกันแน่ๆนะคะ ทีนี้ article นี้นะคะ ก็เลยอยากนำเสนอ สาม วิธีหลีกเลี่ยงอาการหมดไฟนะคะ การจากการทำงานแบบ work from home มาให้นะคะ ทริคข้อที่หนึ่งนะคะ เริ่มวันใหม่ด้วยการแต่งตัวเสมือนไปทำงานที่ออฟฟิศกันค่ะ จริงอยู่นะคะว่าข้อดีของการทำงานที่บ้านก็คือเราไม่ต้องรีบตื่นแต่เช้าแต่งตัวหอมๆ แต่ต้องไปเบียดเสียดกับคนอื่น ระหว่างการเดินทางไปออฟฟิศนะคะ ก่อนหน้านี้ช่วงนี้ก็คือเราอาจจะตื่นกี่โมงก็ได้เพราะว่าระยะทางในการทำงานมันจะเหลือแค่เตียงกับโต๊ะ โต๊ะทำงานนะคะเตียงกับโต๊ะทำงานอยู่แค่นั้นช่วงนี้ระยะทางที่อาจจะไกลสุดอาจจะกลายเป็นโต๊ะทำงานกับครัวก็ได้นะคะแถมตื่นมานะคะก็ยังสามารถทำงานได้เลยทันทีอีกต่างหากนะคะแต่เรื่องนี้กลับเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะคะคือจริงๆแล้วพอเราลุกขึ้นมาแล้วก็ทำงานทั้งชุดนอนแบบนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้การแต่งตัวสบายๆของเราเนี่ยมันทำให้เหมือนอยู่บ้านแต่พอคุณต้องลุกไปทำงานมันก็จะเกิดการคอนทราสต์เหมือนกันนะว่าตกลงแล้วคุณกำลังทำงานหรือคุณกำลังพักผ่อนกันแน่วิธีการนะคะคุณต้องรีเซ็ตนะคะบอกให้ร่างกายบอกให้จิตใจรู้ว่าตอนนี้การหยุดหยุดพักผ่อนมันหยุดแล้วนะคะเมื่อคุณตื่นก็ต้องไปอาบน้ำแต่งตัวพร้อมทำงานนะคะชุดเนี่ยอาจจะเหมือนชุดทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะคะก็สดชื่นแจ่มใสดีนะคะเพียงแต่ว่า background กลายเป็นห้องเป็นกลายเป็นสถานที่ที่บ้านนะคะแล้วพอเลิกงานจบงานปุ๊บอ่ะก็กลับไปสู่ชุด ชุดนอน <laughs> คุณคุณจะเปลี่ยนเป็นชุดนอนเลยไหมก็เป็นไปได้นะคะบางทีพอทำงานเสร็จปุ๊บก็อาจจะแวบไปออกกำลังกายสักนิดนึงก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชุดนอนก็ได้นะคะดังนั้นคุณก็จะมีคล็อกเวลาที่ใกล้เคียงกับเวลาเดิมและก็คือมีเวลานอนเวลาตื่นมาทำงานแล้วก็เวลาพักผ่อนนะคะอ่ะอันนี้ก็คือทริคที่หนึ่ง อย่าทำงานด้วยชุดนอนนะคะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการแต่งตัวเหมือนไปทำงานที่ออฟฟิศนั่นเองนะคะข้อสองนะคะค้นหาช่วงเวลาทองในการทำงานของคุณนะคะปกติที่ออฟฟิศนะคะเช่นออฟฟิศ อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง เนี่ยก็จะเริ่มงาน สิบโมงเช้าเลิกงานประมาณหนึ่งทุ่มนะคะในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็จะมีบรรยากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะที่เอื้อต่อการทำงานได้ดีนะคะแต่ถ้าเราต้องทำงานที่บ้านนะคะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องสัดส่วนพื้นที่นะคะที่อาจจะทำงานให้ที่อาจจะทำให้การทำงานเนี่ยไม่สะดวกสบายนะคะหรือว่ามีสิ่งรบกวนในบ้านนะคะเช่น ลูกๆก็อาจจะล้งเล้งกันนิดนึงนะคะในในช่วงเที่ยงที่จะต้องทานข้าวนะคะก็จะกลายเป็นว่าช่วงเวลาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเนี่ยจากเดิมที่คุณจะโฟกัสเนี่ยก็จะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะโฟกัสได้ตลอดเวลานะคะดังนั้นอาจจะต้องหาช่วงเวลาทองนิดนึงช่วงเวลาทองที่ว่าเนี่ยก็คือช่วงเวลาที่ปราศจากสิ่งรบกวนต่างๆนะคะก็อาจจะมีการ book เวลาไปนิดนึงช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจจะเรียกว่าช่วงเวลาของการ flow ก็ได้นะคะแต่นี้ช่วงเวลาของการ flow ของคุณเนี่ยจากเดิมคุณแค่บอกคนที่ออฟฟิศนะคะว่าอ้าวเดี๋ยวช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะเอ่อเป็นช่วงเวลาที่พี่โจ้ขอโฟกัสสักนิดนึงแต่เมื่อคุณทำงานแบบ work from home นะคะบ่ายสองถึงบ่ายสามที่ว่าเนี่ยคุณไม่ได้บอกแค่คนที่ออฟฟิศละอาจจะต้องบอกคนที่บ้านด้วยนะคะว่าช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามเดี๋ยวจะเข้าไป conference call ที่ห้องนี้นะบ่ายสองถึงบ่ายสามขอเวลาทำงานแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งมากวนในตอนนี้นะอ่าแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็คือหาช่วงเวลาทองในการทำงานของคุณโดย สื่อสารให้ชัดเจนทั้งกับคนที่บ้านแล้วก็คนที่ทำงานนะคะ ข้อที่สามนะคะ โฟกัสกับการทำงานที่สำคัญที่สุดของวันนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนชอบพูดว่าฉันเป็นคนที่ multitasking นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว multitasking ยังพูดเหมือนคำเดิมนะคะ ก็คือไม่มีจริง เพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะทำงานได้ทีละหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็เสร็จเป็นอย่างๆไป สิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่า multitasking ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการ ทำหลายๆอย่างเสร็จในวันเดียวนะคะ แต่ทีนี้ไอ้เจ้าหลายๆอย่างที่เสร็จในวันเดียว จะต้องมีการจัดลำดับก่อนนะ ว่าอะไรสำคัญที่สุด ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของวันนั้นๆนะคะ ซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยค้นพบแล้วนะคะ ว่าคนจะทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงต่อวันนะคะ หาให้เจอนะว่า สาม ชั่วโมงต่อวันที่ว่านั้นนะมันเป็นช่วงเวลาไหน บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาตอนเช้านะคะ บางคนพบว่า เอ่อ ช่วงเวลา สาม ชั่วโมงต่อวันที่ว่าเนี่ยจะเป็นช่วงหลังทานข้าว หรือบางครั้งบางคนเจอว่าช่วงเวลา สาม ชั่วโมงต่อวันที่ว่าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาบ่ายไปแล้ว ตอนที่ทุกคนได้ทุกสิ่งจากฉันไปแล้วนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวให้ลองหาดูนะคะว่าในหนึ่งวันเนี่ย สาม ชั่วโมงไหนที่เป็น สาม ชั่วโมงที่คุณทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของวันนั้นๆนะคะไปทำ อย่างเช่น โจ้มักจะเลือกช่วงเวลาตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะเริ่มงานทุกอย่างเนี่ย โจ้จะใช้เวลาช่วงเช้าในการเก็บ stat stat ที่ว่านี่คือ stat อะไรนะคะ ก็คือโจ้จะเป็นคนชอบดู report นะคะ ความคืบหน้าของงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบฟอร์มนะคะ เช่นถ้าสมมุติช่วงนั้นโจ้ดูแลโปรเจกต์ไหนที่จะต้องมี การสร้างฟอร์มขึ้นมาแล้วก็ให้ให้คนเข้ามากรอกเนี่ย เช้าขึ้นมาโจ้จะชอบมาเช็คก่อนเลยว่าอ่ะโอเค เช้าวันนี้เนี่ยมี progress มีคนที่มากรอกแบบฟอร์มมากน้อยแค่ไหนนะคะ เอ่อ เติบโตจากเมื่อวานนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็อาจจะลองเทียบไปดูว่าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเทรนด์ในอนาคตในวันพรุ่งนี้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยควรจะมี ตัวเลขเข้ามาอย่างไรนะคะ อย่างเงี้ยโจจะชอบให้ช่วงเช้าเป็นเรื่องของการดู progress ต่างๆนะคะ แล้วก็จะทำให้เราพอจะรู้ได้ว่าวันนี้เราอาจจะต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยไหมจาก plan ที่เราตั้งใจไว้ในวันก่อนๆนะคะแล้วคุณก็ลองโฟกัสเลยค่ะว่าวันนี้คุณอยากจะทำอะไรเป็นเป็น สองสาม เรื่องหลัก แล้วก็ถ้าระหว่างนั้นเนี่ยมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือว่ามีเรื่อง urgent เร่งด่วนเข้ามาคุณจะได้รู้ได้ว่าจะต้องเอามาแทรกในขั้นตอนไหน หรือว่าเรื่องไหนควรจะพักไว้ก่อนไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญขนาดนั้นก็เป็นไปได้นะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ สาม ทริคสำหรับการป้องกันไม่ให้เรารู้สึก burn out จากการทำงานแบบ work from home นะคะ ข้อหนึ่งก็คือเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการแต่งตัวเหมือนไปทำงานที่ออฟฟิศนะคะ สอง ก็คือค้นหาช่วงเวลาทองในการทำงานของคุณนะคะ ช่วงเวลานั้นคุณต้องการจะอยู่กับตัวเองจะทำงานให้ให้อย่างมีสมาธินะคะ คุณก็ต้องบอก กับทั้งเพื่อนที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็บอกกับคนที่บ้านด้วยนะคะ สาม ก็คือโฟกัสกับการทำงานที่สำคัญที่สุดของวันนั้นนะคะ หาให้เจอช่วงเวลาทองของคุณในแต่ละวันมันอยู่ช่วงเวลาไหน แล้วก็เลือกงานที่สำคัญของวันนั้นๆไปทำในช่วงเวลานั้นด้วยนะคะ สำหรับ article นี้นะคะคนเขียนก็คือน้องพรนะคะ คือคุณดวงพรวิริยานั่นเองนะคะ สำหรับ บทความที่ชื่อว่า สามวิธีหลีกเลี่ยงภาวะหมดไฟในการทำงานช่วง work from home ค่ะ ไปติดตามอ่านแบบเต็มๆกันได้ที่เว็บไซต์ creative talk life dot com นะคะ สำหรับวันนี้ครบถ้วนค่ะกับ The OORGANICE ตอนที่ หกสิบสี่ นะคะ อย่าลืมติดตามกันได้ที่ SoundCloud นะคะ แล้วก็ เอ่อ Castbox แล้วก็ Spotify นะคะ ช่วงหลังนี้เราเริ่มอัปเดตกันที่ YouTube ด้วย ซึ่งคุณสามารถฝากคอมเมนต์ ฝาก feedback กันได้ที่นั่นนะคะ แล้วก็ถ้านึกไม่ออกว่าจะ feedback ที่ไหนนะคะ แวะมาเยี่ยมเยียนกันได้ที่ Facebook Creative Talk Podcast ได้เช่นกันนะคะ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ โจ้ชวีวันคงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง สวัสดีค่ะ